สบายดีทุกคน วันนี้เฮ็ดไข่เจียวหมูสับเนาะ ลืมตั้งกล้องไว้โอ้ยยุงกัด วันนี้กินไข่เจียวหมูสับ อย่างหมูมันบ่สุกเนาะ ก็เลย ยีไฟจักหน่อยมันจะหอม เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้ ไปยังมาได้ไฟ ปิดไฟ เฮ็ดจ้ะ ว่า ไข่เจียวหมูสับ อันกะ มีแกงไก่ ใส่ดอกหอมบัวเนาะ มื้อเช้านี้บ่ได้ ถ่ายคลิปเนาะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยเฮ็ดตอนเช้าไว้ช่วงเช้า ก็สิประมาณนี้ แต่ก็หิวๆแต่มื้อนี้ กินตอนเช้าไปแล้วเนาะ แต่มื้อนี้แต่กินไข่เจียว พอแหละ บ่กินหลาย นี่อุ่นไว้ มื้อเช้าจั่งกินเนาะ เออจ้าทุกคนกินนำกัน ก่อนสิกินก็ราดซอสจักหน่อยเนาะ มันสิได้งามๆ นี่ กินเลยจ้า ราดซอสจักหน่อย กินนำกันเด้อทุกคนเอ๋ย ชิมก่อนคำหนึ่ง อืมกรอบ อ่ะลืม จะลืมใส่กระเทียมเนาะ คันทุบกระเทียมใส่มันสิหอม มันจะอ่อนมากินกระเทียม อืม มันอันนั้น ตอนมะเขือเทศนี่ สิตัดกับแบบ แล้วแต่คนมักเนาะ บางคนก็มักกินซอสพริก แต่ถ้าอ่อนมักมักมักทั้งสองอย่าง คือซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ เพราะมันสิตัดการเลี่ยนนะ เพราะไข่เจียวมันสิเลี่ยนๆ เพราะว่ามันเจียวน้ำมันเนาะ แซ่บแซ่บ แม่สาวออนก็ขอจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้เนาะจะได้ก็ขอบใจขอบคุณหลายๆที่รับชมสาวออนและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปเนาะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเนี่ยเด้อคันคุณ ขอบใจหลายๆจ้าสบายดี บ๊ายบาย